นค่ะสำหรับวงดนตรีโยธวาทิตที่เดินทางจากต่างประเทศกลับมาถึงประเทศไทยโดยปกติแล้วก็น่าจะได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นนะคะแต่คงจะเป็นเรื่องตรงกันข้ามสำหรับนักดนตรีวงโยธวาทิต Max Percussion Theater ที่ได้รับการสนับสนุนโดยโรงเรียนสตรีวิทยา สอง เพราะว่าในระหว่างที่เดินทางไปแข่งขันเกิดคำถาม เกิดข้อสงสัยอย่างมากมายค่ะวันนี้ได้มีมติของคณะกรรมการสำนักงานการประถมศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพท.ได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อตรวจสอบผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีวิทยาหลังจากที่ได้มีคลิปเสียงเผยแพร่นะคะว่าเป็นคลิปเสียงของผู้อำนวยการหรือไม่ที่แนะนำให้นักเรียนขอเงินช่วยเหลือสนับสนุนการเดินทางไปครั้งนี้จากภาคเอกชน วันนี้นักดนตรีที่เดินทางกลับมายืนยันนะคะว่าคลิปเสียงเป็นของจริงและได้ตอบข้อซักถามทุกข้อกับสื่อมวลชนค่ะติดตามรายงานจากคุณวรลักษณ์อิสรางกูลณอยุธยาค่ะ
ไม่มีความคึกคักหรือป้ายแสดงความยินดีของผู้มารอต้อนรับทั้งครอบครัวและผู้บริหารโรงเรียน มีแต่กองทัพสื่อเฝ้าติดตาม ในที่สุดกลุ่มนักดนตรีวงโยธวาทิต Max Percussion Theater ทั้ง หกสิบสอง คนก็เดินทางถึงสนามบินสุวรรณภูมิด้วยสายการบิน เอมิเรตส์แอร์เที่ยวบินที่ อี เค สามเจ็ดหก เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกา
กี่โมง
อะไรนะครับ
เย็นเนี่ยกี่โมงครับ
อ่าเดี๋ยวผมขอไปหารือกับทางที่โรงเรียนก่อนแล้วกันครับ
ผู้ควบคุมวงปฏิเสธการให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนขณะที่มาถึง จากนั้นทั้งหมดเดินทางกลับโรงเรียนเพื่อเก็บอุปกรณ์เครื่องดนตรีและหารือกับผู้ใหญ่ก่อน จากนั้นสมาชิกในวงก็ลำเลียงเครื่องดนตรีขึ้นรถและเดินทางโดยรถบัสสองคันมุ่งหน้าสู่สตรีวิทยา สอง เมื่อเดินทางถึงโรงเรียน สมาชิกในวงช่วยกันเก็บอุปกรณ์และนั่งจับกลุ่มพูดคุยภายใต้บรรยากาศที่ค่อนข้างเงียบเหงามีเพียงเจ้าหน้าที่และครูในโรงเรียนไม่กี่คนมาดูแลการกลับมาของพวกเขา ไม่มีการแถลงข่าวจากผู้บริหารโรงเรียนตามที่มีข่าวก่อนหน้านี้ มีเพียงการออกมาขอโทษจากผู้ควบคุมวงและให้ข้อมูลอย่างไม่เป็นทางการกับสื่อมวลชน ผู้ควบคุมวงขอโทษและยอมรับผิดกรณีการใช้วิธีรวมตัวเดินทางไปขอค่าใช้จ่ายเดินทางไปแข่งขันที่เนเธอร์แลนด์กับนายตันภาสกรนที
ผมรู้เรื่องเนี่ยสองวัน คืออย่างที่บอกผมมีหน้าที่นักเป็นนักดนตรี แล้วทุกคนในวงเป็นนักดนตรีหมด
ใช่
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องรวมถึงพี่พี่เอสที่เป็นผู้ฝึกสอน ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการมีหน้าที่ไปหาเงิน อันนี้พวกผมทำเกินหน้าที่ไปแล้วครับ
ใช่ ใช่
เราอายเราอายนะครับที่ไปขอยืมเงินคุณตัน แต่ถ้าเราไม่ไปอ่ะผมเชื่อว่าคนไทยอายกว่า ถ้าเราตอบเขาว่าแบบเราไม่มีค่าเครื่องบินไปอย่างเงี้ยครับ
ผู้ควบคุมวงยอมรับด้วยว่าคลิปเสียงคล้ายเสียงผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีวิทยา สอง คลิปนี้เป็นของจริง
เราพุ่งเป้าไปอเมริกาเลยอะครับ
ก็ได้ไง
ครับ
ทีนี้
ไม่ผมว่าก็มัน
ทำยังไงก็ตามทำไปเลยผอเนี่ยไม่สนหรอกเพราะผอชี้แจงผู้สื่อข่าวไปแล้วเดี๋ยวนี้ไม่มีเทวดาอะไรโทรมาหาผมเลยทุกทีมันต้องโทรมายุเอาทำอะไร
ครับ
อ่า
ก็ทำ
ทำเลย
ทำแล้วครับต้องทำแล้วจนตรอก
แต่จะบอกว่าผอกับรองกับ
ใช่ต้องเป็นเด็กต้องเป็น
อย่าบอกว่าอยู่ข้างหลังนะ บอกว่า
เด็กอยากไป
บอกว่าอย่างนี้บอกว่าไปผอชี้แจงแล้วผอก็จะผูกคอตายอยู่แล้วว่างั้นผอไม่รู้ทำเอาเอาหลักฐานให้ดูเลยแล้วพวกผมก็มาเรียกร้องขอความเมตตาธรรมจากผู้ใจบุญ ด้วยความคิดพวกผมเอง
แต่ปฏิเสธว่าสมาชิกในวงสามคนที่อยู่ในเหตุการณ์ไม่ได้เป็นผู้บันทึกเสียงและเผยแพร่
ในห้องวันนั้นมี มีห้าคนครับ
ห้าคนมีใครบ้างคะ
มีพวกผมสามคนผอ.แล้วก็รองผอ.
อ่า รองผอ
ครับ
มีคนอื่นอยู่ในห้องด้วยไหมคะ
ถ้าคนที่ร่วมโต๊ะเนี่ยจะมีห้าคนแต่ว่าคนเข้าออกอาจจะมี
แล้วใครจะอัดคลิปได้ชัดแล้วก็ใกล้ขนาดนั้นมันก็ต้องห้าคนหรือเปล่าคะ
อ๋อผมผมผมตอบไม่ได้ครับ ผมผมไม่แน่ใจจริงๆครับแต่ผมยืนยันในทาง ทางทีมงานแล้วผมเชื่อใจทุกคนว่าไม่มีใครอัดแน่นอน
เราไม่ได้
กรณีถูกตั้งข้อสงสัยเหตุใดทีมโยธวาทิตทีมนี้จึงเลือกเดินทางไปต่อเครื่องที่ประเทศดูไบก่อนจะมุ่งหน้าไปเมืองแฟรงก์เฟิร์ตแทนที่จะไปกรุงอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์ซึ่งค่าใช้จ่ายน้อยกว่าก็ได้รับการชี้แจงเช่นกัน
เราอ่ะมีเงินไปซื้อตั๋วเนี่ยครับ วันที่ ยี่สิบสี่ ซึ่งเราบิน ยี่สิบห้า อ่า flight ที่สามารถที่จะรองรับคนทั้งหมดทั้งกลุ่มของเราได้ หกสิบสอง คนเนี่ยจะมีแค่ลงที่แฟรงก์เฟิร์ตที่เดียวอันนี้คือคำตอบ สอง แฟรงก์เฟิร์ตเป็น port ใหญ่ ที่สามารถ รองรับการ ขนย้ายเครื่องดนตรีที่เยอะได้ขนาดนี้ ครับ อันนี้คือสอง สองเหตุผลหลักๆครับ
วง Max Percussion Theater ซึ่งประกอบไปด้วยศิษย์ปัจจุบันสตรีวิทยา สอง เพียง สิบหก คน นอกจากนั้นเป็นศิษย์เก่าและบุคคลทั่วไปที่สมัครร่วมทีม เดินทางจากประเทศไทยเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบห้า มีนาคม เพื่อไปแข่งขันวงโยธวาทิตในรายการ ซี จี เอ็น Championship ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ ในประเภท World Class และสามารถคว้ารางวัลชนะเลิศด้วยการทำคะแนนถึง แปดสิบห้าจุดเก้า จาก หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม นอกจากกระแสสังคมในแง่ลบในประเด็นการเดินทางไปขอเงินจากเอกชน กรณีคลิปเสียงผู้อำนวยการโรงเรียนก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ขณะที่สมาชิกในวงยืนยันว่าเงินจำนวน สามล้านหนึ่งแสนบาทจะใช้คืนให้กับนายตัน แต่ขณะนี้เงินทั้งหมด ถูกแบ่งเป็นสองส่วน สองล้านสี่แสนแปดหมื่นบาทเป็นค่าเดินทางที่ใช้ไปแล้ว ขณะที่อีก หกแสนสองหมื่นบาทได้กันไว้เป็นค่ามัดจำในการเดินทางไปแข่งขันรายการ ดับเบิลยู จี ไอ ที่สหรัฐอเมริกาในวันที่ สิบ เมษายนนี้ ซึ่งขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการตัดสินใจร่วมกับผู้บริหารโรงเรียนว่าจะเดินทางไปแข่งขันหรือไม่ โดยคาดว่าอาจต้องใช้เงินราว แปด ล้านบาท วรลักษณ์อิสรางกูล ณ อยุธยา ThaiPBS รายงาน